เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับของดีของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนั่นก็คือกระเทียมนั่นเองและตอนนี้เนี่ยผู้อยู่ในแปลงกระเทียมอยู่ที่อำเภอปายแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังเก็บกระเทียมกันแบบสนุกสนานมากนะครับแล้วก็เยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกับเจ้าของสวนกันสักหน่อยตามผมมาเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับผู้อยู่กับพ่อน้อยแล้วพ่อน้อยเนี่ยเป็นเจ้าของแปลงกระเทียมตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม
ครับตรงนี้ข้างๆเป็นประธานแปลงใหญ่กระเทียมทุ่งยาว
แล้วเป็นประธานด้วย ประธานแปลงใหญ่กระเทียมทุ่งยาวแปลว่าทุ่งยาวนี่ปลูกกระเทียมเยอะ
เยอะมากครับประมาณพันไร่ครับ
พันไร่
ครับกลุ่มนี้อยู่ส่วนใหญ่แปดสิบห้ารายในกลุ่ม
ซึ่งของพ่อน้อยก็จะรวมอยู่แถวๆนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อยู่อยู่แถวๆนี้ครับอยู่ใกล้ๆนะครับ
แล้วอย่างวันนี้เก็บตรงนี้เพราะว่ารอบมันได้หรือว่ามันยังไงครับ
อายุมันได้ครบสี่เดือนครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เราก็ถึงถอน
อ๋อคือปลูกกระเทียมเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราจะเก็บเกี่ยวทีหนึ่ง
เก็บเกี่ยวครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับแปลงนี้คือได้แล้วรอบเขาได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อย่างตรงนี้มันเป็นพันธุ์อะไรอะครับหรือมีมีสายพันธุ์ไหม
พันธุ์พื้นเมืองของเราเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อ๋อเป็นพันธุ์พื้นเมืองของทางแม่ฮ่องสอนเลย
ครับ
ขอดูได้ไหม
ครับดู
แม่จ๋าอุ้ยเอาอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้
อันใหญ่ๆนะอันนั้น
อันใหญ่ๆนี่อันเดียวเอาอันเดียว
อันใหญ่
ดูนะครับนี่คือพันธุ์พื้นเมืองของแม่ฮ่องสอน
ๆครับพันธุ์พื้นเมืองของเรา
คือผู้ว่าเคยไป เก็บกระทงกระเทียมอะไรเงี้ยศรีสะเกษเขามีนะ
ครับศรีสะเกษอีกพันหนึ่ง
แต่คนละ คนละพันธุ์กันเลยไหม
กินไม่ฉุนครับศรีสะเกษ
อ่าแต่ของเราเนี่ยคือ อย่างที่พ่อน้อยบอกกลิ่นฉุนนี่ฉุนจริงนะครับคุณผู้ชมแค่เดินเข้ามาในแปลงอ่ะ
ครับ
ได้กลิ่นเลย
ครับยิ่งแห้งยิ่งฉุนครับ
เออ มาดูตรงนี้บ้างนะครับเป็นกลุ่มที่มีใช้คำว่าถอนรากถอนโคน
<laughs> ถอนถอนก่อนใช่
<laughs> ใช่ไหมนะ ถอนรากถอนโคนนะโอ้โหมันมากเลยเนี่ยปึ๊ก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 เลยนะ
ค่ะ เกยเนี่ยมันละมันฉีดมันอะไรกะ
ชินแล้วใช่ไหมแม่
ชำนาญแล้วเป็นชำนาญการแล้วทั้งปลูกทั้งอะไร
เป็นอาชีพเลยเหรอครับ
เป็นอาชีพครับอาชีพของชาวบ้านเนี่ย
เหรอ อุ้ยอย่างนี้แม่ถอนกระเทียมมากี่ปีแล้ว
ก็อายุหกสิบก็ประเดี๋ยวนี้อายุหกสิบเขาก็เนี่ยมาแต่เมื่อสาวปีสี่สิบปีแล้วก็
เออ โอ้ยอย่างนี้หลับหลับตาถอนได้ไหม
เอาเดี๋ยวมันจะขาด
<laughs> ได้ได้เลย
<laughs> ทำได้แต่เดี๋ยวมันจะขาดนะถ้าขาดแปลว่าไม่ไม่ได้ราคาเหรอครับ
ไม่ได้แต่แต่เราก็เอาได้อยู่แต่เอาไปได้ทำราคาหนึ่ง
เหรอเนี่ยผู้เห็นเมื่อกี้ แม่ถอนออกมาแล้วก็เอามาพักไว้ตรงนี้เนี่ย
อ๋ออันนี้เปิ้ลซ่อนไว้มัน
เงี้ย
อันนี้อันมันเป็นพันธุ์
มันบัดใจอันนั้นมัน
พ่อนี่เขายักของเขายักของเขาซ่อนไว้
ครับ
ไม่ใช่ อันนี้มันเอา
เอาไว้กิน
มันปอนมา
ขายไม่ได้มันโปรน
มันอ่อนเกินเหรอ
มันมันคนละพันพันนี้มันต้องอยู่สี่เดือนครึ่ง
คือถอนขึ้นมาปุ๊บที่ระยะที่ได้เนี่ยต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ก็คือจะออก สีอมม่วงๆหน่อย
อมม่วงๆครับขาวม่วงครับ
แบบนี้คือสวยเลย
สวยเลยแกะกลีบสวยเลยครับทำพันธุ์ก็ดีครับแก่
แก่กีบสวยทำ
กีบมันก็จะ
ดีครับ
พันธุ์ดี แต่พอเนี่ยถอนขึ้นมาเป็นสีออกขาวโจ๊ะแบบนี้
อันนี้พันธุ์มาจากเมืองจีน
อ๋อเหรอ
เพราะที่มันฆ่ากันพอดีมันค้างใน
อ๋อ
ในในเครื่องในเครื่องจักรมันเลยปนมา
ครับ เรียบร้อยเลย อันนี้เอาไปทำอะไร
เรียบร้อยเอาไปดอง
เอาไปดองเหรอ
ไปดองเหมือนผักกาดส้ม
กระเทียมที่ปายเนี่ย ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยมีคนเอาไปปลูกที่อื่นไหม
โอ้แถวอำเภอฝางชัยปราการสะเมิง
อืม
อ่ามาเอาพันธุ์อำเภอปายหมดแล้วครับแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ ที่คือเอาเป็นว่าถ้าถ้าเราเห็นกระเทียมทางเหนือเนี่ยอาจมาจากแม่ฮ่องสอนเยอะ
แม่ฮ่องสอนครับ
อย่างวันนี้เราเก็บกี่แปลงครับ
วันนี้หลายแปลงครับมันคนละหมู่บ้าน
คือเก็บไปนี่คือตามออเดอร์หรือว่าเราเก็บเราต้องเก็บเพราะว่ามันได้รอบ
ได้รอบเก็บไปเส้นเลย
ปล่อยปล่อยไว้นานกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้อยู่ประมาณไม่ไม่ได้อีกประมาณห้าวันถ้าเอาไว้อีกห้าวันเนี่ยพ่อค้าจะได้ดีเกษตรกรจะเสียเปรียบถ้ามันแก่จัดมันจะกลีบลงจะไปที่หัวเลยที่กลีบหมดเลยครับใบมันจะแห้ง
อืม อืม อืม
เราไม่ไม่ได้น้ำหนักจากใบ
โอ้เราเกษตรกรน่าเสียเปรียบ
อ๋อเราเสียเปรียบแล้วครับเสียเปรียบนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ต้องระยะนี้แหละ
ระยะนี้แหละครับ
ที่ต่างคนต่างวินวินนะ
วินวินครับ
เออเราไม่เสียเปรียบมาก เพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละถูกต้องนี่ผู้ได้โค้ชแล้วนะครับผู้เลือกที่จะเป็นลูกศิษย์ของแม่ตา
ครับ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยหน่วยก้านนี่แม่ตาแบบเร็วมากเลยนะในการถอนกระเทียมนะ มีเทคนิคอะไรยังไงบ้างครับแม่
มามีเทคนิคกันยังก็จับถอนจับถอนนี้
จับถอนจับถอนได้เลย
เออ
ขึ้นมาเนี่ยเห็นอย่างนี้เราถอนดึงขึ้นมาโอ้ง่ายมากนะครับดึงแบบแบบที่แม่ตาดึงนี่ง่ายมากเลยนะแล้วเร็วด้วยเนี่ยแบบเนี้ยขึ้นมาก็ได้เป็นแบบนี้แล้ว
เออ
แล้วก็เห็นมีสลัดหน่อย
เออ
เอาดินออกหน่อยนะครับมันต้องระวังอะไรไหมครับเนี่ย
เอาดินออก ระวังดินดินติดถ้าถ้าดินติดนี่ก็ไม่ได้ราคาดี
ระวัง ถ้าดินพอกเยอะเกินไปนี่ก็โดนหักเปอร์เซ็นต์อีก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพอ
ก็ต้องสลัดสลัดออก
ถอนขึ้นมาปุ๊บต้องสลัดสลัดแบบนี้
<laughs>
ออกมาก็จะแบบสะอาดเลยนะครับ
เออใส่
แล้วก็เก็บรวมไว้
เก็บเลย
แล้วพอได้สักกำใหญ่ๆก็เอาขึ้นมามัดเหรอ
วางเลยเออ
มองจากตรงนี้ก่อนจะถอนรู้ไหมว่าหัวไหนใหญ่ต้นไหนรู้ไหมดูได้ไหม
อ๋อถ้าต้นมันใหญ่ถ้าต้นมันใหญ่หัวก็จะใหญ่
อ๋อดูที่ต้นได้เลยนะครับ ต้นใหญ่เนี่ย
ต้นใหญ่ก็หัวใหญ่
ดูลำต้นนี่เบลเลอร์เนี่ย
แต่ถ้าต้นเล็กก็หัวเล็ก
แค่นี้เลยนะครับ แต่ว่าเราเก็บหมดหัวเล็กหัวใหญ่เอาหมดเลย
อ๋อเอาหมดเลย
แล้วก็ก็รวมกันต้องไปแยกไปคัดอะไรไหม
อ๋อมาได้คาดแล้ว
เหรอก็ไปทั้งอย่างเงี้ยนะ
เอาไปทางอย่างนี้แหละ
โหง่ายมากคุณผู้ชม ถอนโลดเลย
เอาสองข้างเลยเหรอ
สองข้างเลย สนุกมาก เพลินมากเลยมันดึงง่ายนะครับ กระเทียมแม่ฮ่องสอนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสินค้า จี ไอ ของทางจังหวัดเลยนะฮะซึ่งสามารถปลูกได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นโดยจะเริ่มปลูกกันในช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเย็นอากาศดีเหมาะกับการปลูกกระเทียมนะครับแล้วก็จะดูแลกันไปอีกสี่เดือนก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยครับ นอกจากทีมถอนแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวๆนะก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่แม่ตาบอกเมื่อกี้ว่าต้องมาคอยมัดรวมกันให้เป็นกำเป็นกอใหญ่ๆแล้วก็มัดด้วยตอก ปึ๊บแล้วภูก็สอด สองอันอย่างนี้เหรอครับพ่อ ได้แล้วแล้วเราก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอากระเทียมตรงนี้ขึ้นรถไปแล้วก็เอาไปตากอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเก็บกระเทียมของแม่ต่ายนะครับอย่างที่เห็นนะตอนแรกอะพอขึ้นรถกระบะมาเขาก็ต้องไปตากตรงเหมือนเป็นแปลงกลางแดดเลยอย่างนั้นอะแล้วต้องมาแขวนตรงนี้อีกเหรอ
ค่ะ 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 ตอนขึ้นรถนี่ต้องขึ้นแต่เช้าตรู่เลย เพราะแบบเนี่ยอันนี้มันจะไม่เหลือค่ะ ถ้าเกินกว่านั้นหัวเนี่ยจะสุก แล้วทำให้มีกลิ่นฉุนเป็นสีม่วง เป็นสีเขียวอ่ะ
แบบ
จะเน่าไปเลย
มันจะเน่าอ๋อเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามาแขวนตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ให้มันร่มๆแขวนไว้นานแค่ไหน
เอาไว้ประมาณหนึ่งเดือน
อีกเดือนนึง
ค่ะ
อย่างพื้นที่อื่นนะครับผู้เห็นเขาก็เก็บมาปุ๊บเก็บสดๆแล้วก็มาแขวนได้เลย ทำไมเราเราต้องเอาไปตากก่อนด้วย
ต้องตากค่ะ เพราะว่าโรงกระเทียมเรา เราเก็บปริมาณเยอะ
คือทำแบบเก็บมาปุ๊บมาแขวนเลยเนี่ยทำได้นะครับแต่ต้องมีพื้นที่หน่อยไม่ติดกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้มันมีพื้นที่ระบายมีลมหน่อย
ค่ะค่ะ
แต่ว่าของเราที่ทำเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตากก่อนสักสามวัน
ค่ะ
แบบนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ขนาดตากแล้วสามวันเอาเอามาแขวนเนี่ยแกะออกมายังมีความชื้นๆอยู่เลยนะ
ค่ะ
อย่างนี้เอาไปทำกับข้าวได้ไหม
ได้
แต่
แต่มันเก็บรักษายาก
มันก็จะเน่าเหรอเพราะว่ามันชื้นอยู่นะครับเราเก็บไม่ได้นาน
ค่ะ มันก็จะเน่าค่ะ ค่ะ
พออย่างเงี้ยพอพอมันได้ระยะเป็นเดือนมันแห้งปุ๊บแล้วเราเอาไปขายนี่เราต้องตัดแต่งอะไรยังไงบ้างฮะ
เออ ถ้ามี ถ้าเอาเป็นตันๆนี่แบบ แบบนี้
ก็ไปแบบนี้เลยขึ้นรถ
ขึ้นรถ ค่ะ แต่ถ้าว่าถ้าปลีกถ้าย่อยก็ต้องมาแต่งแบบย่อยๆ
ครับ ส่วนใหญ่เอาไปส่งที่ไหนครับ
ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่
ก็คือทั่วภาคเหนือเลย
ค่ะ
มันสามารถรู้ได้ไหมครับว่ากระเทียมนี้จากแม่ฮ่องสอนกระเทียมนี้จากศรีสะเกษกลิ่นเกินอะไรรู้รู้ได้ไหม
แม่ฮ่องสอนนี่จะฉุนกว่าค่ะ
อ่า
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันคือ
อืม
ม่วงม่วง ม่วงม่วง
สีจะออกม่วงๆแบบนี้เหมือนหอมแดงหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นแบบเนี้ยกระเทียมออกม่วงนี้คือแม่ฮ่องสอนแน่นอน
ค่ะ
แล้วกลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนถ้าคุณผู้ชมอยากได้กระเทียม
ค่ะ
อร่อยอร่อยกลิ่นดีๆ ฉุนๆ ถึงๆ แบบนี้นะครับ กระเทียมแม่ฮ่องสอนเนี่ยแม่ต่ายเขาก็มีขายทั้งแบบส่งแล้วก็แบบปลีกด้วยเลย
ค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวผู้จะฝากช่องทางการติดต่อไปให้ก็คุยกับแม่ต่ายได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่
ค่ะ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร